ทีนี้เราจะมาดูว่าใครแอบส่องสตอรี่เราบ้าง อันนี้คือเพื่อนของเราทั้งหมดนะครับที่เข้ามาดูสตอรี่ของเรา อ่า ง่ายไหมง่ายไหมใครแอบส่อง Facebook Story ของเราดูได้ง่ายๆ อัปเดตปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตามเดี๋ยวไปดูกันเลยสวัสดีครับ พูดจาประสาอาร์ตครับ คลิปนี้นะครับพี่อาร์ตจะมาแชร์วิธีการดูว่าใครแอบส่องสตอรี่ Facebook ของเราบ้าง อ่า เป็นรายการ Did you know นะครับ คลิปสั้นๆ แต่มีสาระ <laughs> มีสาระหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกัน อันดับแรกนะครับ ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วเข้าไปที่ Facebook เลย หลังจากเข้ามาที่ Facebook แล้วนะครับ จิ้มด้านบนรูปโปรไฟล์นะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ จิ้มเลย มันจะเห็นข้างๆแบบของพี่อาร์ตอย่างนี้เนาะ พอเข้ามาหน้าโปรไฟล์นะครับ ด้านบนนะครับ จิ้มที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ อ่า มันจะเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างเห็นปุ่มไหม มันจะมีปุ่มเพิ่มลงในสตอรี่แก้ไขโปรไฟล์และปุ่มจุดจุดจุดสามจุดข้างหลังจิ้มปุ่มจุดจุดจุดไปเลยครับ มันคือปุ่มแฮมเบอร์เกอร์เมนู <laughs> แล้วมันจะเข้ามาในการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ เลือกไปที่เมนูคลังครับ จิ้มเลย ด้านบนนะครับ เห็นปุ่มคลังสตอรี่ไหม ที่เป็นรูปนาฬิกาวนๆนะครับ จิ้มเลย มันจะพาเราเข้ามาที่สตอรี่ของเราที่เราเคยโพสต์ลงในบัญชี ทีนี้เราจะมาดูว่าใครแอบส่องสตอรี่เราบ้าง อ่า เอาเป็นปีใหม่แล้วกันเนาะ พี่อาร์ตพี่อาร์ตโพสต์ ตัวพลุปีใหม่นะครับ จิ้มเลย ด้านล่างนะครับ มันจะมีผู้รับชมแล้วก็จำนวนคนอยู่นะครับ จิ้มไปที่ผู้รับชมจำนวนคนข้างล่างเลยนะครับ ปุ๊บ อ่า สิ่งที่โชว์ขึ้นมาคือคนที่เข้ามาดูสตอรี่ของเรานะครับ ก็เลื่อนดูเลยนะครับ อันนี้คือเพื่อนของเราทั้งหมดนะครับ ที่เข้ามาดูสตอรี่ของเรา อ่า ง่ายไหมง่ายไหม ถ้าเกิดใครไม่ทันนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ วิธีการง่ายๆ ทำไม่ถึงหนึ่งนาทีเราดูได้เลยนะครับ เช็คได้เลยว่าสตอรี่ที่เราลงไปมีเพื่อนคนไหนมาดูบ้าง ง่ายๆ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถดูได้ว่าใครมาส่องสตอรี่เราบ้าง <laughs> จริงๆ มันเป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้ใช่ไหม <laughs> ใครมีคำถามนะครับ คอมเมนต์ถามพี่อาร์ตล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย